สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนออีกคันหนึ่งครับ เป็น Honda City TypeZ นะครับ ปี 2001 คันนี้เกียร์ออโต้ครับ เครื่องยนต์ 1.5 1,500 ซีซี ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยงามสีสวยทั้งคันนะครับ คันนี้บอดี้สวยไม่มีชนหนักชนเบานะครับ น๊อตไม่ขยับ สีสัน 100% นะครับ คันนี้เพิ่งทำสีเสร็จมาใหม่ๆเลยนะครับ นี่ฮะ สีสันสวยมากนะครับทั้งคัน เงาฉ่ำสะอาดตามากๆครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินให้ดูรอบคันนะครับ นี่ฮะ เส้นสายรอบคันสวยมากนะครับ ตรงเป๊ะหมดนะฮะ บ่งบอกถึงการเกิดอุบัติเหตุนะครับ และเส้นข้างไม่ตรงนะครับ ก็จะมองได้ง่ายนะครับว่าเราเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ สวยงามมากครับคันนี้ บอดี้สวยรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ เนี่ยฮะหน้าตาดีมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันครับ รถคันนี้ทางเราได้เก็บงานเช็คระบบมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ฮะแผงประตูนะครับ รุ่นนี้ขึ้นชื่อเลยนะครับ ว่าแผงประตูชอบขาดชอบแตกหักนะครับ เราทำให้ท่านใหม่แล้วนะครับ สวยงามทุกบานนะครับ พวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด4บานนะครับ เนี่ยเบาะกำมะหยี่ลายเดิมจากโรงงานนะครับ สะอาดสะอ้านมากๆครับคันนี้ เบาะสวยสะอาดมากนะครับเกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ สู้แดดสบายๆมากๆครับ นะครับเรือนใหม่ใช้งานได้ขึ้นครบหมดนะครับ นี่ครับบอดี้สวยงามนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยๆนะครับ บอดี้สวยมากนะครับคันนี้ นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับผมพื้นทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ สวยงามครับเบาะเดิมๆลายเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ครับสวยๆไปรับชมด้านด้วยกันบ้างครับผม คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ฮะแผงประตูครับ เก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับช่วงล่างดีครับ ขับขี่ดีความร้อนนิ่งปกตินะครับเดินทางไกลได้เลยนะครับ มีบริการขับส่งต่างจังหวัด ด้วยนะครับท่านใดที่ไม่สะดวกมานะครับ รับชมโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ดูรถวิดีโอคอลดู รถให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจให้เราไปส่งได้นะครับ ขายจริงส่งจริงครับผม รถไม่ดีเดินทางไปไม่ถึงลูกค้าแน่นอนครับ เราส่งมาเยอะแล้วนะครับ นะ เนี่ยสวยงามมากนะครับ มีเท้าแขนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในสำหรับคันนี้ นี่ครับสะอาดสะอ้านมากๆครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับคันนี้ขับขี่ดีประหยัดน้ำมันนะครับ มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับ มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สครับเกียร์ออโต้นะครับ มารับชมบอดี้กันครับ นี่ครับเพจเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ เราจี้ให้ดูชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับ แก้มไม่เคยขยับแต่อย่างใดนะครับ นี่ฮะน็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยขยับนะครับ เบ้าโช้คครับ สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับแผงไฟวอลนะครับ เลขตัวถังนะครับ ตรงหมดนะครับ รับประกันการโอน 100% นะครับ นี่ฮะเบ้าโช้คข้างนี้นะครับ นี่ครับเม็ดโอเม็ดอาร์อยู่ครบหมดนี่ฮะสติกเกอร์ นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับครับน็อตแก้มไม่เคยขยับแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่ฮะ นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดินนิ่มๆเลยนะครับ ขับขี่ดีครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันมากๆครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับผม ครับ เดินผ่านเราให้ชม ขอบหลังคาก่อนนะครับ นี่ สีหลังคาเงาฉ่ำ โปร่งครับผม นะเราถ่ายให้ดูก่อนนะครับ สวยมากครับ สีสัน 100% นะครับคันนี้ นะครับ บอดี้ด้านหลังครับ นะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ น็อตไม่เคยขยับครับ นี่ครับรางน้ำเดิมๆนะครับรางน้ำ นี่ครับตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ เราไล่ให้ดูชัดเจนนะครับนี่สติ๊กเกอร์อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมนะครับ ดูพื้นรถกันบ้างครับ นี่ครับ ไม่มีการเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เราถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับ คราบรอยกาวเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสีเดิมๆนะครับ สี นะครับ สีพื้นนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีการอุดมีการ เจาะรูมาก่อนแต่อย่างใดนะครับ นะฮะ นี่ฮะสวยๆครับพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับคันนี้ เสนอขายในราคานะครับเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ มีบริการส่งฟรี ให้ลูกค้าด้วยนะครับคันนี้ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือลูกค้าเดินทางมารับเองที่บ้านนะครับมาลองเองนะครับราคาลดได้ครับ นะฮะ สนใจอย่างใดมาโทรมาคุยกันก่อนได้ครับผม มีบริการขับส่ง ให้ลูกค้าด้วยนะครับสวยงามครับคันนี้ การันตีเรื่องความร้อนนะครับการันตีเรื่องเครื่องเกียร์นะครับอุบัติเหตุ การชนหนักนะครับสวยงามมากๆครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ Line ID ไว้ให้ลูกค้านะครับ สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ เรามีรูปภาพนิ่งชัดเจนทุกมุมมอง ให้ลูกค้าได้ชมมันก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ 69,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับ มารับเองมาดูเองที่บ้านนะครับ ราคาลดหย่อนได้ครับผม นะครับการันตีเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับ ยังไงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ